จะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากถ้าสมมติว่าเล่นได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่ง
มันก็จะได้มีการปรับแผนการเล่นได้หลากหลายมากขึ้น
ถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเชียร์กันนะวันนี้ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเลยนะครับทางไทยรัฐทีวีของเราช่อง 32 นะครับ เอาใจช่วยไทยแลนด์ปูนปูน
อ่า
ครับ ไปอีกหนึ่งข่าวรู้สึกว่าจะเป็นคนดังที่ในแบบ
ปีเตอร์เดนแมนนะคะคือ
คนที่เขาไปแจ้งความเหรอ ใช่นักมวยแล้วก็เป็นนักมวยแล้วก็นักแสดงช่องสาม
ต้อง คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันก็สะเทือนใจ ทาสหมาทาสแมวหรือว่าคนรักสัตว์เหมือนกันกับเรื่องที่เขาโพสต์เอาไว้แต่เขาโพสต์ด้วยความแบบใช้คำว่าอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโพสต์ประกาศตามหาหมาเขาหมาเขาหลุดไปหมาเขาหายหมาพันธุ์ไซบีเรียนนะคะชื่อว่าเจ้าคาเนโล คือคุณปีเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าสวัสดีครับผมกำลังตามหาคาเนโลลูกชายผมอยู่นะครับเป็นน้องหมาไซบีเรียน แล้วอยากขอบคุณทุกท่านด้วยที่คอยส่งรูปส่งคลิปมาเป็นการช่วยเหลือผมได้มากๆเลย เขาบอกว่าใครที่สุนัขหรือแมวที่บ้านหายเนี่ยการดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่เนิ่นๆสำคัญมากครับจากประสบการณ์ของผมครั้งนี้มันทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมควรทำอะไรก่อนหลังเพื่อเพิ่มโอกาสที่ผมจะได้ลูกชายกลับมา นอกจากการถามเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงหรือแปะป้ายประกาศตามหาแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่คุณควรทำคือไปแจ้งความที่สน.เพื่อขอใบแจ้งความมาขอดูกล้องวงจรปิดตามที่ต่างๆผมยังคงตามหาคาเนโลลูกชายผมอยู่ทุกวันถ้าใครมีเบาะแสส่งมาให้ผมได้เลยนะคะขอบคุณมากๆสินน้ำใจ 300,000 บาทครับ
300,000
300,000 บาท
ใช่เขาให้เลย300,000
คือบางคนอ่ะเขารักสัตว์เลี้ยงเขาเป็นคนในครอบครัวจริงๆแล้วมันมีความสำคัญกับเขามาก
ใช่ ความสำคัญนะ
คือประเด็นที่คุณปีเตอร์เล่าเนี่ยเขาบอกว่าผมอยากจะให้ข้อมูลเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้ให้คุณค่ากับผมวันแรกหลายๆคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ไปดูกล้องวงจรปิดล่ะปีเตอร์บอกว่าผมไปดูกล้องมาแล้วแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพูดกับผมว่า อย่ามาเสียเวลาตำรวจ มันเป็นแค่ชีวิตหมาไม่ได้มีค่าพอที่จะมาเสียเวลาตำรวจ วันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะสามารถขอดูกล้องได้ผมก็เลยเดินออกมาจากโรงพักด้วยความรู้สึกผิดว่าผมเนี่ยเอาเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆไปเสียเวลาที่ตำรวจเขา วันรุ่งขึ้นผมจะไปขอดูกล้องเขาก็ยืนยันว่าจะดูได้คุณก็ต้องมีใบแจ้งความ
อืม
ผมก็เลยกลับไปที่สอนออีกครั้งหนึ่งแต่บังเอิญผมไปเจอพี่แม็กซ์ที่เขาอยู่อีกสอนอนึงเนี่ยพี่แม็กซ์เขาให้ข้อมูลอธิบายให้ผมฟังว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ของผมมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคนเพราะว่าหมาหายแมวหายเนี่ยถือเป็นทรัพย์สิน
เนาะ อืม
เพราะฉะนั้นมันถือว่าทรัพย์สินของเราหาย
อ่ะ
แปลว่าเป็นสิทธิ์ที่เราจะสามารถแจ้งความหรือขอดูกล้องวงจรปิดได้มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลา
อืม
ผมเลยอยากจะรณรงค์แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทราบว่าผมเนี่ยเห็นว่ามีหมาแมวหายกันทุกวันเลยใครที่หมาแมวหายเรื่องเวลาสำคัญที่สุดคุณไปแจ้งความก่อนไปแจ้งว่าทรัพย์สินคุณหายทรัพย์สินในที่นี้ก็คือหมาหรือแมวนั่นแหละคุณจะได้มีใบแจ้งความแล้วคุณจะได้ไปขอไล่ดูกล้องวงจรปิดนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรทำทุกคนจะได้รู้สิทธิ์ของตัวเองว่าคุณทำ